กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไปเจอคำถามคำถามหนึ่งครับที่มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับเกี่ยวกับงานเชื่อมครับและผมก็เห็นว่าคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เลยเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอครับให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันด้วยครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับและสำหรับคำถามที่มีเพื่อนได้คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับก็จะเกี่ยวกับลวดเชื่อมที่เราใช้งานปกตินี่แหละครับแต่เขาถามว่าทำไมต้องงอลวดเชื่อมด้วยนะครับและการงอลวดเชื่อมเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะครับมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างครับและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่ทำงานเชื่อมเนี่ยน่าจะเคยเห็นคนที่เขางอลวดเชื่อมในลักษณะแบบนี้กันมาบ้างนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้งอลวดเชื่อมในลักษณะแบบนี้ครับการทำงานของผมก็จะเชื่อมลวดเชื่อมปกตินะครับข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นการสอบถามจากเพื่อนๆที่ทำงานเชื่อมที่งอลวดเชื่อมแบบนี้มาครับข้อแรกเลยนะครับที่ผมได้คำตอบมาเนี่ยก็คือช่วยลดอาการสั่นของลวดเชื่อมได้นั่นเองครับเพราะว่าการงอลวดเชื่อมในลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ระยะของลวดเชื่อมกับมือจับของเราเนี่ยมีระยะที่สั้นลงมาครับทำให้การสั่นของลวดเชื่อมเนี่ยลดน้อยลงนะครับแต่พอผมมาลองวัดจริงๆกับลวดเชื่อมที่เราไม่ได้งอนะครับระยะห่างเนี่ยห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองครับและจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับระยะที่สั้นลงมาเพียงนิดเดียวไม่ถึง1เซนติเมตรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของการสั่นของลวดเชื่อมได้น้อยมากๆหรืออาจจะช่วยไม่ได้เลยครับเท่าที่คิดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความถนัดในการใช้งานของแต่ละบุคคลมากกว่าครับบางคนเนี่ยเขาถนัดที่จะต้องงอลวดเชื่อมแบบนี้เขาก็ต้องงอลวดเชื่อมครับเพื่อทำงานได้ถนัดตามสไตล์ของเขานะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยจะใช้เป็นลวดเชื่อมปกติแบบนี้ครับและผมเองเนี่ยก็มีเทคนิคที่จะช่วยลดอาการสั่นของลวดเชื่อมได้เหมือนกันครับก็คือเป็นการจับ2มือแบบนี้นะครับก็จะช่วยลดอาการสั่นของลวดเชื่อมได้เยอะพอสมควรครับและอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นการประคองลวดเชื่อมแบบนี้ครับการประคองลวดเชื่อมแบบนี้นะครับจะช่วยลดอาการสั่นของลวดเชื่อมได้เยอะมากๆเลยครับเหมือนว่าเราตัดความยาวของลวดเชื่อมทิ้งไปครึ่งหนึ่งเลยครับ และยิ่งเป็นสมัยนี้นะครับที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมากๆครับอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นลวดเชื่อมขนาด2 mm ครับก็จะมีความสั้นมากกว่าลวดเชื่อมขนาด 2.6 mm ที่เราใช้งานปกติประมาณ1นิ้วครึ่งครับก็จะทำให้เราสามารถควบคุมลวดเชื่อมได้ง่ายขึ้นอีกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นลวดเชื่อมขนาด 1.6 mm ครับตัวนี้เนี่ยจะสั้นกว่าขนาด 2.6 mm เกือบ2 นิ้วเลยครับก็ทำให้เราสามารถ control นะครับหรือว่าควบคุมลวดเชื่อมได้ง่ายขึ้นไปอีกครับเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถทำงานช่างได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นเยอะมากๆเลยครับและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมได้ถามเพื่อนที่งอลวดเชื่อมแบบนี้อีกหนึ่งท่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าการงอลวดเชื่อมแบบนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถทำการเชื่อมในพื้นที่แคบๆในมุมที่อับนะครับหรือว่าในพื้นที่ที่เราไม่สามารถทำการเชื่อมในท่าปกติได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับและจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ผมจะสมมตินะครับว่าชิ้นงานทั้ง2ชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่อยู่กับที่นะครับเราไม่สามารถขยับได้และช่องที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็แคบมากๆครับเราจะต้องทำการเชื่อมด้านหลังของชิ้นงานตรงนี้นะครับการที่เรางอลวดเชื่อมแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถทำการเชื่อมในพื้นที่แคบๆแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเราก็จะสามารถทำการเชื่อมชิ้นงานที่อยู่ตรงนี้นะครับโดยท่าเชื่อมปกติเลยครับเพราะว่าลวดเชื่อมของเราเนี่ยก็จะหลบชิ้นงานนะครับเข้าไปเชื่อมได้นั่นเองครับแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมนะครับที่ทำการเชื่อมด้วยลวดเชื่อมปกติเนี่ยเราก็สามารถทำการเชื่อมในพื้นที่แคบๆแบบนี้ได้เหมือนกันครับโดยที่เราจะจับเป็นองศาต่างๆนะครับที่ปากลวดเชื่อมเขามีมาให้ครับและเพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะเลือกองศาตามความถนัดของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ การเชื่อมในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะหลบชิ้นงานเข้าไปเชื่อมในพื้นที่แคบๆได้เหมือนกันครับและนี่ก็จะเป็นเหตุผล 2 ข้อหลักๆนะครับที่ผมได้สอบถามเพื่อนๆที่ทำงานเชื่อมแล้วก็งอลวดเชื่อมแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับแต่ว่าในการงอลวดเชื่อมในลักษณะแบบนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับตัวนี้เนี่ยผมงอไม่เยอะนะครับฟักก็เลยไม่แตกครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงอเยอะๆนะครับก็จะทำให้ฟักที่อยู่ตรงนี้แตกได้ครับและฟักที่อยู่ตรงนี้แตกนะครับก็จะทำให้เป็นปัญหาในการเชื่อมครับถ้าหากว่าเราทำการเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจุดที่ฟักแตกเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแล้วนะครับอาจจะทำให้เราทำการควบคุมบ่อหลอมเหลวได้ยากนะครับหรือว่าอาจจะทำให้แนวเชื่อมของเราไม่สมบูรณ์ครับในบางครั้งนะครับอาจทำให้ลวดเชื่อมของเราติดได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับฟักแตกนั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นแค่เพียงคำบอกเล่าจากประสบการณ์ของผู้ที่ใช้งานเท่านั้นครับอาจจะมีตรงไหนผิดพลาดบ้างเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานลวดเชื่อมแล้วต้องงอแบบนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเพื่อที่จะเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับผมด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ